รู้แค่นี้ขายดีทุกอย่างนะคะ อันนี้เป็นหนังสือใหม่ล่าสุด แล้วก็เป็นหนังสือที่ขายดีมากๆ ติดชาร์ตอันดับหนึ่งแล้วก็หายากที่สุดณตอนนี้นะคะทุกคน เป็นหนังสือของโค้ชแบงค์สุภกิจจากเพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า หรือว่าทำธุรกิจออนไลน์ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ หากว่าคุณได้อ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้ว รับรองว่าจะต้องมีการทบยอดขายขึ้นแบบทวีคูณ เดี๋ยวมาดูข้างในกันว่าหนังสือเล่มนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ ภายในหนังสือเล่มนี้นะคะทุกคนจะมีทั้งหมด 7 part นะคะ แล้วก็แต่ละ part เนี่ยก็จะมีหัวข้อย่อยๆอีกเยอะมากๆเลยน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวอินนี่จะลองอ่านให้ฟังนะคะ part ที่1นะคะเรื่องจริงที่นักขายมือใหม่ต้องรู้นะคะแล้วก็อีก part หนึ่งเลยที่ชอบมากๆเลย part ที่6ค่ะ แก้คำปฏิเสธจากลูกค้าได้ปิดการขายได้อยู่หมัดนะคะ part ที่ 7 สูตรสำเร็จที่นักขายทั่วโลกใช้กันเป็นของหนังสือที่ขายดีที่สุดแล้วก็รูปลักษณ์เนี่ยสวยงามน่าอ่านมากๆเลย แล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะคะ อยู่ด้านหลังของหนังสือนะคะ ยังมีการสแกนบาร์โค้ดนะคะ สแกนเอาไว้ทำไมนะคะ บอกว่ารับฟรีลิงก์ออนไลน์ Audio Books นะคะรู้แค่นี้ขายดีกว่าเดิมมูลค่า 1,500 บาทแบบฟรีๆ สุดพรีเมียมอลังการแบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะทุกคน พิเศษสุดๆนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะเอมี่ก็ไปรับกับโค้ชโดยตรงมีลายเซ็นเรียบร้อย แล้วก็มีหมายเลขรหัสบาร์โค้ดด้วยแอดมินบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีรหัสหมายเลขแบบนี้ยิ่งได้รับสิทธิพิเศษมากมายเลยตอนแรกว่าจะไม่บอกนะคะ นี่จ้ะเจ้าของหนังสือโค้ชแบงค์สุภกิจ เดี๋ยวอินนี่ขอตัวไปอ่านก่อนนะคะทุกคนเอาไว้เจอกันค่ะบ๊ายบายไป